สบายดีทุกคน มื้อนี้มาอยู่กับช่อง ทีมงานบ้านนาเนาะ <laughs> แล้วก็ช่องตินาสารวนา มื้อนี้เราสิมา มากินหมากแงวอยู่บ้านสาวมง
<laughs> อ่ะทักทายสาวมงเนี่ย
สบายดี
สวัสดีครับน้องปาเชียแล้วก็น้อง
สวัสดี สาวมงที่
ลีชีนะครับ
สาวมงที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้เห็นบ่
<laughs> มื้อนี้ครับไอเอกาได้บุกมาฮอดบ้านแล้ว
ต้องตีเนี่ย
สิพาเฮ็ดหยังมื้อนี้
เอาเสี่ยวได้บ่
เอาได้
โอ้โอ้ระวังนะลูกเด้อ
เอาต้นไม้นะ
เออ อันนี้ครับตีน่า
ไม่ได้บ่ไล่อ่ะ หรอ
มาก็บ่ยากเพิ่นติ ฮะ อายมาเล่นนำบ่ยากตินี่
บ่มึงเนี่ย
<laughs> ยากปีนบักแงวให้กินนี่
โอ้เป็นงาเลย อยู่แล้ว
ถูกยังล่ะ
วู้
โอ้
เพชรเราได้กิน แตงเกียว
อืมเต้นเจียว
แตงแก้ว
สาวมงแตงกินแล้วมันเขา
เออ
มื้อนี้เขาเป็นแขกรับเชิญ
แขกครับเซิญ เอาลองดินางเอก เอาให้ให้ให้น้องกินน้ำแน่นี่ ซิมมึงดิล่ะ กินให้ดูหน่อย น้ำลายแตก
มันเน่า
มันเน่า
มามา
นี่ครับเป็นบรรยากาศอ่า เยี่ยมบ้านสาวโมงนะครับน้องๆจะ นำเสนอเมนูบักแง้วให้กินฮึ ฮึ
ส้ม
ฮึ เป็นไง
มันส้ม หากระถูเขียวมาเมื่อกี้เนี่ย มันเค็ดเขี้ยว
เฮ็ดแดงให้สิผสม
ไอเอลองกินเบิ่งแม่
เออผู้ใดผู้ใดอยากเป็นเคยผู้ใดอยากเป็นเคยสาวมงต้องไถนาเก่งกันวะ ต้องเฮ็ดเวียกเก่งกันวะ
แม่น
เออปกติแล้ว อยู่อยู่บ้านอีหลาอยู่โซนทางไหนนี่
ฮะ
บ้านตัวอยู่ไส
อยู่ฟุ้น
ไกลไกลห่างจากกับน้องปลาปลาเชียบ่
ไกลกว่า
ไกลกว่าอีกเออ เอาสมมติว่าผู้บ่าวไทยอยากเป็นเคยสาวมงลาวเนี่ย ต้องมีคุณสมบัติจั่งใดแฮ่งสิแฮ่งสิได้เป็น ฮะ
ยังบ่รู้อ่ะ
เฮ็ดจั่งใดมักมักมักแบบใดสเปกสเปกผู้ชายแบบใด
อืม
อ่ะเอาตรงๆเลย
สเปคใดก็ได้
เออสเปกใดก็ได้ที่เจ้าของมักเอ้า
อืม
มักผู้ชายหน้าตาแบบใด
โอ้
นิสัยดีติ
อืมเอาคนนิสัยดีใช่ไหม
แม่นบ่ ในความฝันของเจ้าเนี่ย
อืม
เจ้าอยากเป็นหยังในตอนเรียนหนังสือ
<laughs> ยังบ่รู้เลยอ่ะ
บ่ตอนนี้ตอนนี้ได้เรียนบ่นี่
บ่บ่เห็นแล้วอ้อแล้ว
เอ้าคือบ่ได้เรียน
อืมบ่รู้บ่อยากเห็นแล้วก็อ้อ
บ่ออกจากเรียนแล้วก็ออก
อืม
มาเฮ็ดเวียกช่วยพ่อช่วยแม่ติเนาะ
อืมแม่น
อันนี้เด้ซั้นสเปกผู้ชายมักแบบใด
มาคนนิสัยดีแล้วก็ใจดีดีนำเฮาแล้วก็ครอบครัว เพราะว่าเขาเป็นคนดีแล้วดีทั้งครอบครัวเขาและครอบครัวเฮา
อืม <laughs> เฮาเฮาเป็นคนดี เฮานี่หมายถึงตีน่านี่
อืม
ดีแท้
เพราะว่าเป็นคนที่แบบเออคันว่าฮักไผแล้วก็ฮักครอบครัวเขานำแล้วก็อยากให้เขาฮักครอบครัวเขานำเท่านั้น
โอเค
สเปค
เออ
บ่ต้องรวยก็ได้
บ่ต้องได้ก็ได้นะเอ้าน้องน้องปาเชียนี่มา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 เว้าเจ้าเจ้าบ้านมาเว้าสเปคเอ้าเขาถาม คิว แอนด์ เอ น้องนี่เฮา อ่า คิว แอนด์ เอ สาวมงเลย ถามน้องในสเปกมักผู้ชายแบบใด
สเปกผู้ชายแบบใด
มักแต่คนใจดี บ่หล่อแต่ว่าใจดีก็ได้แล้ว
ใจดี เอ อได้แล้ว
ตัว
บ่มีเงินก็ได้แล้ว
บ่มีเงินก็ได้แล้ว
ที่ฮักแพงเราแด่ ฮักแพงพ่อแม่แด่
ตัว
เอ
ดู
อ
ก็ได้แล้ว
มันก็ได้ละติ
อืม
อายค่อยโสดซั่นนะหืม
อ้ายได้อีก
<laughs> ดาวอน
เอ
เอ้ยมันอันนั้นนะ
อเออ แล้วแล้วสาวสาวม้งน่ะ มีโอกาสเป็นดองกันกับกะมุได้บ่
ได้
ได้แม่นบ่
ได้
ก็เคยมีคนเอาได้ล่ะ
บ่บ่บ่จำเป็นต้องคนม้งกับคนม้งแม่นบ่
อย่างมีฤาษีดำด้วย
อืม
เป็นเป็นคนลาวลุ่มนี่ก็ได้แม่นบ่
ได้
แล้วแต่ใจมักแล้วก็เออ
แล้วแต่ใจ ขออนุญาตถามถามน้องสาว อ่า บ้านน้องเนี่ยนับถือศาสนาหยัง
ศาสนา <laughs> ศาสนา
ศาสนา ศาสนาผีติ
ศาสนาผี
ผีแม่นบ่ครับ บ่ให้อยู่ดีมีแรงเนาะ
ขวา
ยาม
โดย
ยามยามตายหรืออิหยังเนาะ บ่ให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
โดย
ยามเสีย
เพิ่นเพิ่นใช้ในการ อ่า ฝังแม่นบ่ครับ
แม่น
กะมุกะฟัง
ขมุกะฝัง อยู่บ้านเรานี่มีมีเผาบ่ อยู่ในเขตชุมชนแห่งนี้
เพราะว่ามันบ่มีบ่อนเผาหั้นน่ะ
บ่มี
บ่มีเมรุเนาะ
บ่มีเมรุเผา
อันนี้ก็ถามเป็นความรู้ให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
โดย
<laughs> ถือว่าก็เป็นการเรียนรู้ มื้อนี้นำเสนอบักแงว บักแงวคือบักหยัง
มะเงี้ยว
ภาษาม้งเอิ้น
<laughs> สีหลังชี้
ฉีหลิงชี่
ชีลังชี
กะมุเด้
มะเงี้ยว
บักแงว
เปลแงว
<laughs> ปริงแงวอืมสิแต่งแก้วบ่นี่
มื้อนี้ครับ
แต่งอยู่บ่
แต่งอยู่ ถ้ากินอะ
ปะ ไปไปแต่ง
ถ้ากิน
มื้อนี้เราแขกรับเชิญเด้
แต่งซื่อๆ เอ อ ขออนุญาตเด้อ เอา
พี่นาตัวเลย
ไป ขออนุญาตในการ อ่า บุกบ้านสาวม้งนำแหน่ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวสิให้ เออถือมาตินะถือมานำให้น้องม้งแต่งแก้ว
Mất có chó rồi. Mất đâu rồi đâu. Thế chỉ bao đời.
นี่เราไปอยู่ข้างหน้าก็ได้
เดี๋ยวอ้ายไปอยู่ถ่ายอยู่ข้างหน้าเนาะมันอยู่ไสวะอยู่หน้าให้อยู่หลังดี
อยู่ข้างหน้าข้างหลังก็ได้
เอออยู่นี่ก็ได้ติมันแฮ่งเย็น ใส่หยังแหน่ลูก
ใส่ผงนัวด้วย ใส่เกลือด้วย ใส่มะเผ็ด
ใส่เกลือแล้วก็หยังอีก
ใส่น้ำตาล ใส่มะเผ็ด
น้ำตาล บักเผ็ด
โดย
เออ
ถ้ามีครอบครัวแล้วแฮ่งดี
อู้ คือใส่บักเผ็ดหลายแท้
มันบ่เผ็ด
มักเผ็ดวะ
บ่ บ่เผ็ดหลาย
อู้คักแท้
ได้เอาไปใส่น้ำตาลเนี่ย
ใส่น้ำตาลนี่เด้นี่เด้นี่เด้ไป
เอาหลังจากที่สาวตำแจ่วให้เราแล้วเนาะสาวมงตำแจ่วให้เราแล้วเราก็สิมา
แต่นี้ตันเจียวสิตั้งใจ
กินแจ่วเอ้อกิน <laughs> กินแจ่วกินส้มแล้วก็ลมถามกันเลยเนาะ
โดย
สิถามหยังเนาะถามค่าดองบ่
<laughs>
ถามค่าดองเนาะ
เออถามค่าดองก็ได้
มาเดี๋ยวเรามาชิมก่อนเนาะแซ่บบ่
เอาซิมก่อนซิมก่อน
ที่จริงก็ลักชิมไปก่อนแหละ
โอ้แก้วสูตรสามโมงอ้ายน้ำลายฉันไหลฮึบ
จริง
เอ้าลึดเลยว่ะ
กลืนเลยก่อน
อันนี้เด้อันนี้เด้กินไหม
这是啥？
เอากินกินลูก นี่นะครับก็เป็นการมาเยี่ยมยามถามข่าวแล้วก็เอาวิถีชีวิตของน้องๆเนาะที่นาเนาะ
อืม
ตามคอนเซปต์ทีมงานบ้านนาคันบ่มีผู้สาวนี่ไอ้บ่ไปเห็นบ่ตินาว่า
บ่ไปคันมีผู้สาวนี่ทางส่ำใดก็สู้
<laughs> นี่คือวิถีชีวิตของไอ้เห็นบ่
อืม
โอเคครับพี่น้องครับนี่จะเอ้าถามแม่ถามแม่ถามแม่สิถามหยัง
ถาม ค่าดองเท่าใดคันว่าเอาผัวนี่
ถ้าว่าเอาอ่าพวกมองแล้วก็ประมาณสามสิบไปหั้นน่ะ
สามสามสิบล้านคนคนเดียวกันคนม้งคือกันแม่นบ่
คันว่า
อืมคนมองคือกัน
สินสอดมีหยังแหน่
สิบสองเนาะ
โดย
ประมาณหกล้านหั้นน่ะ
สินสอดนี่
มีหยังแด่
มีมีหยังแหน่ต้องใส่หยังแหน่ใส่คำใส่หยังบ่
อ๋อ บ่บ่ใส่เลย
บ่บ่ได้ใส่คำแม่นบ่ฝ่ายชายต้องได้เสียหยังแหน่ถ้าสิอั่นมาแต่งงานกับสาวม้งนี่ได้เสียหยังแหน่
อืม <laughs>
ได้ฮีตคองเพิ่นมีหยังแหน่
อืมก็ยังบ่รู้เลยหั้นน่ะ
เออได้ได้เสียหมูบ่
เสียก็
หมูประมาณจักโต
หนึ่ง
หมูตัวหนึ่งอยู่ในสินสอดเลยแม่นบ่
อืมหมูตัวหนึ่ง
ต้องมีไก่แด่บ่นี่
แม่น
เออมีไก่บ่
ไก่มีสองตัวน่ะ
ไก่สองตัวนี่คือฮีตคองแม่นบ่อ
แม่น
มี
า
เขาเจ้าได้ใส่เหล้าใส่เบียร์บ่
ใส่ก็
เพราะว่าแต่กี้เห็นเขาเจ้าเฮ็ดคอนเฮ็ดหยังเขาเจ้าจะกินแต่น้ำแดงน้ำเขียว
พี่น้องม้งนี่บ่
จะกินเหล้าแล้วก็น้ำแดงน้ำเขียวแต่ก็บ่เห็น
ตีน่าได้สันค่าดองเท่าใด
ค่าดองถูกๆฟรี
เท่าใด เออ
<laughs>
อันนี้เราขอขอประสบการณ์ในแบบ
ชอตน่ะ
หมู่พวกเราเนาะมีมีคนแต่งงานแล้ววะหมู่พวกหมู่พวกน้องน่ะ
มี มีอยู่แต่ว่าแต่งกับอ่าพวกมองคือกันค่ะ
คนม้งคือกันเพิ่นเพิ่นได้ค่าดองประมาณเท่าใด
ค่าดองว่ามันค่าดองมาได้เด็กหกล้านแต่ว่าเฮ็ดดองหมึกแล้วก็ประมาณสามสิบไปค่ะ
โอ้ค่าดองค่าสินสอดนี่หกล้านกีบติน่า
รวมทั้งหมดเลย
แล้วรวมทั้งหมดประมาณสามสิบล้าน
โอ้
ก็ประมาณหกหมื่นบาทให้พ่อให้แม่หกล้านแม่นบ่แล้วอีกยี่สิบสี่ล้านก็คือเอาเงินมาจัดแม่นบ่จัดซื้อเหล้าซื้อยาซื้อเบียร์ซื้อแนวอยู่แนวกินเลี้ยงพี่น้องแม่นบ่
แม่น อืมแม่น
อื
ลองชิมตัวนี้
ม คักๆๆอันนี้เด้ซั้นน้องปาเชียเด้พี่น้อง
ถ้าถ้าเอาเอาค่อยเราเอาไปเลย
<laughs>
ไปกินข้าวเปียกถ้วยหนึ่งอยู่ตลาดแล้วเอาไปเลย
โอ้ยพี่น้อง
ยำบุญเจียงเนาะรักไปเลย
อืม
อันนี้คืออันนี้น้องว่าถ้าเอาข่อยนี่เอาไปเลยกินข้าวเปียกนี่ข้าวเปียกอยู่ลาวซ้ำเท่าใด
สาวพัน
เก้าพัน
สามพันโอ้ไอ้ให้จักสามถ้วยแล้วอิ่มบ่สามถ้วยนี่
ถ้วยหนึ่งก็อิ่มแล้ว
<laughs> เฮ้ยเว้านัวหัวม่วนสาวม้งก็
กันมาแต่งนี้โตขึ้นเลยเนาะค่ะดองเนาะ
อืมบ่ขึ้นแล้วสมมุติเนาะอันนี้สมมุติซื้อสมมุติซื่อๆว่าพี่น้องทางเราน่ะทางฮีตคองของเราน่ะสามารถแต่งงานกันกับอ่าพี่น้องทางฝั่งไทยได้บ่พี่น้องทางชนเผ่าอื่นได้บ่ที่บ่แม่นพี่น้องม้งเรา
ได้
ได้เบิดทุกชนเผ่าเลย
ได้
ได้คือกันแม่นบ่ครับ
ทุกชนเผ่า ถ้าเราฮักไผแล้วเอาได้เลย
อืม
หมดเลย
แล้วโดยส่วนตัวของน้องปาเชียเนาะ อ่า มักลมคนในชนเผ่าเดียวกันหรือว่าคนทางอื่นชนเผ่าอื่น
ชนเผ่าอื่นก็ได้ คนเผ่าม้งก็ได้
อืม
ถ้า ถ้ารู้ภาษาเขาแล้วลนหมดได้เลย
อืม
ถ้า ถ้าอั่นบ่รู้แล้วลนได้ <laughs> รู้ภาษาเขาเดะ
<chuckles> อืม แต่ว่าภาษาลาวลุ่มนี่บ่ค่อยได้ใช้ปานใดแม่นบ่
แม่น
ส่วนมากอยู่นำกันก็สิใช้ตั้งแต่ภาษาอ่า
ภาษาลาว
ลาว ลาวสูงเนาะ
โดย
อ่า น้องเดะ เป็นจั่งใดค่าดอง สมมุติว่ามีผู้บ่าวสิมาจีบนี่ค่าดองประมาณเท่าใดโดยประมาณ อันนี้คือเอาตามพื้นที่แล้วก็ฮีตคองของทางบ้านเรา พ่อแม่เรา มีหมู่บ่ หมู่ หมู่ หมู่แต่งงานโดยประมาณเท่าใด
อ่าเดินเลย
<laughs> บ่มี
บ่มี
เดี๋ยว
อ่า ก๋วยเตี๋ยวชามเดียวติ เฝอชามเดียวตินี่
โดย
<laughs> เว้าหยอกเนาะ อันนี้เดะ ฟรีแท้
ฟรีแท้
เออ เพิ่นก็
ไปแต่งเอาเลยนะ
ของเพิ่นก็ยังได้เสียข้าวเปียกเสียเฝออยู่
เสีย
ติน่านี่บ่เสียหยังเลยติ
บ่ เสียแต่ค่าน้ำมันรถเราอะ ไปนำกัน
<laughs> ไปนำกัน ไอ้นำกันอีก อ้าว โอเค เดี๋ยวบ่าวเอสิลองชิมเบิ่ง ขออนุญาตกินเด้อ
อย่างน้อยก็สิซิมจนสิเบิดละ
โอ้ ส้ม ขอชิมดูหน่อยนะจ๊ะ
นี่นี่แต่นี่
อืม ลำลำลำ เป็นจั่งใดอ้ายมาเยี่ยมยามฮอดบ้านแล้วก็ขอความรู้สึกที่กับพี่น้องทางบ้านแหน่เพิ่นติดตาม
โดย
ที่เพิ่นติดตามมาตั้งแต่คลิปแรก ที่เราไปตำ
ขอบใจเด้อที่มาติดตามป้าเชีย
อ่า เพิ่นก็เบิ่งแล้วเพิ่นก็เบิ่ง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 คุมื้อหั้นนะ
อืม
เพิ่นก็รอคอยให้อ้ายกลับมาถ่ายหมู่เจ้าตลอดเลย ก็มีหยังอยากฝากถึงกระแสตอบรับเป็นอย่างดีที่เพิ่นรักแพงให้กำลังใจบ่
<laughs>
อ่า ขอบคุณเพิ่นแหน่ ฝากขอบคุณเพิ่นแหน่
ขอบคุณเด้อที่มันไลก์กับแชร์ให้เด้
เออ บ่อายเนาะก็ถือว่า อันนั้นเดะติน่า ที่เราไปทักปุ๊บแม่นบ่ ก็ว่าแม่นน้องสิบ่ บ่เว้านำเราเนาะ เนื่องด้วยหนึ่งล่ะอ้ายบ่รู้ภาษาหมู่เจ้าเนาะ
อืม
บ่รู้ว่าหมู่เจ้าสื่อสารภาษาลาวได้บ่หั้นนะ โชคดีที่หมู่เจ้าก็ ให้การตอบรับอ้ายเป็นอย่างดีก็ถือว่าขอบคุณได้ให้เรามีมิตรภาพดีดีแบบนี้เนาะ
อืม
เป็นจั่งใดได้หมู่แล้วก็ได้น้องทางม้งบัดนี้
ก็ดีใจเนาะมีคนมีคนรู้จักเวลาไปเล่นจึงมีคนชวนไป
เวลาไปผับติ
เขาบ่ออกกลางคืน
ไป
เขา
แม่นบ่ ส่วนมากแล้วนี่เคยลงเล่นกลางคืนบ่
บ่ บ่เคยไป
ดึกสุดนี่ประมาณเท่าใด
เก้าโมง <laughs> โดย
เก้าโมง เคยเข้าผับจักเทื่อบ่
ไปไส
เคยไปเที่ยวผับเที่ยวเธคจักเที่ยบ่
บ่ บ่เคย
ลองหันเบียร์
แล้วล่ะเคยเข้าในเมืองใหญ่บ่เคยเวียงจันทน์เคยไปบ่
บ่ บ่เคย
ปากซันเดะ
บ่เคยไป
แท้
แท
เหยียบอันเห้ยียบคลิปนี้ฮอดหนึ่งล้านเด้อทุกคนเด้อสิพาสาวมงไปเวียงจันทน์หน่อยเนาะ
อืม
เหยียบฮอดหนึ่งล้านเด้อ
ขอให้คลิปนี้ฮอดเป็นล้านเดี๋ยวสิมีโอกาสไปปากซันก่อนก็ได้ติ
ได้
ปากซันนั่นก็คือ
ได้
บริคำไซเป็น
กระเป๋า
เป็นตัวแข็งของพวกเจ้าเนาะแต่บ่เคยได้ไป
บ่ บ่เคย
ไปฮอดปากซันก็สิส่ำฮอดไทยล่ะเลี้ยวไปก็เห็นประเทศไทยมีโอกาสอยากไปไทยบ่เอาถาม
อยากก็
เฮ้อ
อยากไปเนาะ
ถ้าอั่น มีผู้ใดชวนไปสิไป
<laughs> ไปนำอ้ายบ่นี่
ไป ถ้าชวน
<laughs> ไปไปเราไปเที่ยวไทยนำกัน
โดย
ได้บ่
ไปเทก็
อืมแท้
นี่ก็เว้าแท้นี่แหละ
อืมเว้าแท้เดะมีโอกาส
พอแต่
อืม ถ้ามีโอกาสแล้วก็อยากไป
มีอันนั้นเนาะ
มันมันก็ยากนำแบบ
เฮ็ดพาสปอร์ตเฮ็ดอิหยัง
บ่รู้ว่าอีพ่ออีแม่เขาเจ้าสิอนุญาตบ่เนาะถ้าอนุญาตเราก็หนึ่งล่ะได้ไปร่วมเฮ็ดรายการ
อืม
บ่แม่นว่าสิไปหยังอันอื่นเดะไปร่วมเล่นเฮ็ดรายการ
แม่น
อ้ายเคยให้ความหวังกับน้องน้องเผ่าม้งอยู่หลวงพระบางอยากมาเที่ยวเวียงจันทน์
โดย
สักครั้งหนึ่งในชีวิตอ้ายก็ได้นำพาเฮ็ดให้มันสำเร็จแล้วซึ่งทีมงานของอ้ายก็มีอั่นสาวม้งทางหลวงพระบางนำแหน่อาคลิปนี้เอายาวๆเลยเดะนี่
อืม
เอากิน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 
กินจนท้องสิแตกแล้วนี่
เว้าหลาย <laughs>
ไปเว้าหลายผมบ่ได้กิน
อืมก็เว้าแหน่หั้นล่ะเนาะแม่นบ่เว้าหยอกกันบ่เอาตินาเว้าเด้อซั้น
ว่าหยัง
เว้านำพี่นำน้องแหน่เอ้า
บ่มีหยังหลายบ่มีหยังเว้า
ซอยอย่างเดียว
ซอยอย่างเดียว
อืม
กลืนน้ำลายนำ <laughs>
กระเป๋า
เว้าถึงการศึกษาน้องๆเนี่ยอะเอาน้องๆกันการศึกษาเนาะตอนตอนเรียนอยู่ประถมเนี่ยมี
ดอง
มีความม่วนบ่ได้เงินไปโรงเรียนมื้อละจักกีบ
เอ่อประมาณ
มีแต่ห้าร้อย
เว้าถึงเว้าถึงอดีตเนี่ยแต่กี้แต่กี้ได้เงินไปโรงเรียนมื้อละเท่าใด
เอ่อ มื้อละหนึ่งพันสองพันค่ะแม่
หนึ่งพันกีบนี่
อืม
หนึ่งพันกีบมีค่าแต่กี้ก็ประมาณเท่าใดติน่า
รู้แต่ว่าซื้อขนมนี่ได้สองอย่าง
พันกีบแต่กี้น่ะขนมชิ้นละห้าร้อยแม่นบ่
เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
อืม เดี๋ยวนี้คันบ่มีเงินสิบพันซาวพันนี่ออกบ้านบ่ได้แล้วเนาะ
อิหยังก็สองพันขึ้นไปบ่มีแล้วแนวพันกีบ
แม่น
แล้วเด็กน้อยเรียนตอนเรียนโรงเรียนม.ได้ไปมื้อเท่าใดอันนี้อันนี้เรียนฮอดม.ใด
ม. ห้า
ม.ห้าแล้วก็ออกเลย
โดย
อาได้ได้ไปโรงเรียนมื้อเท่าใดตอนตอนเรียนอยู่ม.ห้า
ไปเลย
ไปโรงเรียนได้เงินไปโรงเรียนมื้อละเท่าใดตอนเรียนอยู่ม.ห้า
ม. ห้าแล้วได้สิบพัน
สิบพัน
ห้าพัน
อืม
พอแต่ได้ซื้อน้ำ
อันนี้เดะ ได้เงินไปโรงเรียนมื้อเท่าใดลูก
พันสามพันแน่ๆ
สิบพันซาวพันเนาะเอา
อันนี้มักลอยเบิ่งนี่น่าจะลอยเอาเด้
<laughs> เป็นหยัง โอ้เพิ่นมีฮ้านตัว เปิดวาร์ปให้น้องๆแหน่บัดเนี่ยเอออีกคลิปนี้ก็สิเปิดวาร์ปให้อีกมาเอาช่องทางการติดตามแล้วก็ติดต่อน้องๆมาให้อ้ายสิเปิดวาร์ปให้มาโทรศัพท์มาลูกมาเดี๋ยวสิเอา Facebook ให้อีกแจก Facebook ไปเลยเอามาคนแรกมาเพราะว่าคลิปก่อนเพิ่นเบิ่งบ่ทันเด้คลิปนี้เฮาก็สิให้เบิ่งอีกตัวเนาะอ่ะ
เอา Facebook ว่ะ
พี่ก็มาใช้กดตัวด้านเนื้อพี่
Facebook
Facebook ครับ
นี่
ให้คนมาติดตาม
มาอันนี้คลิปใหม่ด้วยนี่นี่อันนี้ครับเป็น Facebook ของน้องนะครับพี่น้องครับผู้ใดที่สนใจอยากติดตามน้องๆนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ตาม Facebook นี้เลยนะครับ
ไปโซป้าเนี่ย่นั่นน่ะ
นี เอาของผู้ใดอีกวันเนี่ย
นี่นี่นี่
มาลูกมา
มากูใช้กูตัวจันก็ก็มาใช้กูตรงนะ
นี่เลยครับ Facebook ของน้องๆครับผู้ใดอยากติดตามและก็เป็นกำลังใจให้น้องๆสามารถทักทายได้นะครับทาง
น่าก็ไม่ใช่
Facebook นี้เลยนะครับ Facebook นี้เลยโอเคครับ
จิปออ่ะ
อันนี้ได้โทรศัพท์อยู่ไส
ไปซักแล้ว
ใบสั้นแล้ว
ได้ยาวอันได้ก็หไม่เสียอ่ะ
นี่เด้อันนี้ได้ครับมีอย่างอยากโปรโมทบ่ครับ
โปรโมทหยัง
โปรโมทวาบบ่ครับ
ให้แจกว่ะ
ตีน่าบัดถ้าเพิ่นว่าเฮาไร้สาระเนี่ย
อือไร้สาระ
นี่ล่ะเฮานี่ล่ะบ่ไร้ติเนาะ
บ่ได้ไร้สาระเขาแฮ่งมักเบิ่ง
<laughs> เอาเหตุการณ์จริงนะตรงนี้ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งเลยเนาะ
เฮ็ดแต่ YouTube นี่ช่อง YouTube เบิ่ง
YouTube ครับ
เห็นอยู่บ่
ทีน่าสาราบ้านนาคนสวยเห็นครับเห็นโอเคเลยอันนี้กำลังหาเฟซบ่
โดย
มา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 สิปิดคลิปละ
เฮ็ด
ค่าดองไม่เอาเลยหรือว่าอ่าข้าวเปียกหนึ่งชามเท่านั้นพอนะครับโอเคอ่ะอ้ายกะสิปิดคลิปแล้วเด้ออ่ะขอบคุณน้องๆในตีน่าขอบคุณน้องๆที่ร่วมรายการเนี่ย
ก็ขอขอบใจที่ว่า เออ เข้า ที่ว่าเข้ามาร่วมรายการแล้วก็ช่วยให้ได้คลิปเนาะ ก็ส่ำว่าก็ส่ำว่าเปิดหูเปิดตาของลาวได้เนาะ
โดย
เพราะว่าให้คนนอกได้มาเห็นแล้วก็ได้รู้จักหลายหลายคนเนาะ
ครับแล้วก็
ไปไสก็สิมีคนรู้จัก
ครับเฮาก็ได้เปลี่ยนอรรถรสในการทำงานของเฮาพร้อมนอกเหนือจากมีตีน่าเพียงผู้เดียว
อืม
อยู่ในบ้านพักเบือกแล้วก็ยังมีน้องๆนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยในมาร่วมรายการในมื้อนี้อ่ะสุดท้ายฝากพี่น้องแน่ฝากพี่น้องติดตามเฮาแน่เอ้าสุดท้ายแล้ว
ฝากกด
ป้า
เอา
ไลค์กดแชร์
เสีย
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์
แล้วก็เชียร์ให้ป้าเสียเด้
เลยอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
ครับอ่ะให้นางเอกเข้าเป็นผู้ปิดคลิปกันแล้วกันครับตีน่า
เรื่องกูใส่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจแล้วก็ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook แด่เนาะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีน่ากับอ้ายเอเฮ็ดคลิปต่อไป
นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี บ๊ายบาย
สวัสด
ไปเลยอย่างที่อย่าง
ี คำบอกคำจาใดนะครับที่มันบ่สุภาพหรือว่ามันล่วงเกินนะครับแล้วก็มันบ่เหมาะสมบ่อยก็ต้องขอโทษขออภัยนำแน่กันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้
นี่นั่นใช้เทจะขยาย
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ